นิดนะจ๊ะไม่ใช่นิดนิดา <laughs> นิดาเหลือเงิน คุณครูก็เขียนเหมือนกัน เขียนวิธีทำเลย อยากดูจริงๆว่าเก่งจริงไหม สิ่งที่คุณครูสอนลืมหมดหรือยัง หยุดเรียน4 วันลืมหมดเลย ใครเริ่มขีดแล้ว อ่ะไหนพระเอกมา ไหนคุณครูดูซิ โอ้โห เยี่ยมมากนี่ใช้ไม้บรรทัดขีดเปล่าค่ะ ใช่ ทำไมมันกระยึกกระยือโอเคค่ะถูกต้อง กระยึกกระยือเหมือนตัวหนอนหนอนผีเสื้อ เดี๋ยว ขอน้องคนนี้ดีกว่าลายมือสวยมาเร็ว คุณครูเนี่ยชอบคนสวยงามลายมือสวยๆสวยกว่าคุณครูอีกลายมืออยากดูไหม อ้าวดู เอาตัดมาที่ Document หรือ Visualizer นะคะ เห็นไหม นิดมีเงิน 8,679 บาท ตอนที่1ขีดแวบซื้อโทรทัศน์ราคา 3,450 บาทตอนที่2นิดเหลือเงินกี่บาท Double Underline ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบเก่งมากค่ะโอเคไปโลด ดูลายมือคุณครูจิมมี่สิ <laughs> คุณครูนี่นะ ถ้าคัดเนี่ยจะพอได้แต่ถ้าเขียนตัวเล็กๆไม่รู้เป็นไรเขียนไม่สวยคุณครูมิ้ง ลายมือสวยสวยมากถ้าคุณครูมิ้งคัดนะคุณครูชอบดู นี่ตอนที่1นี่ก็คือตอนที่2นี่เหลือเงินกี่บาท double underline ตรงนี้นักเรียนอาจจะขีด slash หน่อยนะคะเพื่อกันงงอ้าว วิธีทำจากโจทย์ข้อนี้เป็นวิธีอะไร โอ้โหเยี่ยมมากใครว่าเป็นวิธีลบยกมือ สังเกตจากตรงไหนว่าเป็นวิธีลบ เหลือโอ้โหเยี่ยมมากเอาละลุยเลย เราจะนำประโยคไหนขึ้นก่อน ตอนไหนขึ้นก่อน ตอนที่1นิด มีเงินบางโจทย์บางข้อนะคะนักเรียน บางทีเอาตอนที่2ขึ้นก่อนมันจะสลับโจทย์ 8,679 บาท เครื่องหมายจุลภาค คุยอะไรกันจ้าหนุ่มน้อย คุยอะไรกันจ้าเขียนหรือยัง ครูเริ่มเขียนแล้วนะ เมาส์กันนะปากจะถึงหูอยู่แล้วอะ ไม่รู้ เมาส์กันเรื่องอะไร เยอรมันเขาก็จบไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วจ้ะตัวเอง อ้าวตอนนี้ก็คือตอนที่สองซื้ออะไร ตอนแรกเขียนไปแล้ว ซื้อโทรทัศน์ กี่บาทคะ โจทย์ข้อนี้ครูว่าง่ายมากเลยนะ วิธี ลบ ใครทำไม่ได้ก็แย่แล้วล่ะ จริงป่ะ จริงไหมคะ ใครได้คำตอบแล้ว โอ้ ที่หนึ่งเลย เก่งจริงๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกนะดูก่อน ว่าจะมีใครตอบได้บ้าง ตอบถูกบ้าง พี่อุไรวันบอกว่าท้าแข่งกับน้องฝ้าย คนไหนคะน้องฝ้ายพี่อุไรวัน จ้า โรงเรียนบ้านนรงก็เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่ง ถูกด้วย พี่อุไรวันถูกด้วยค่ะเก่งจริงๆขอดูหน้าน้องฝ้ายหน่อยสิ คุณครูก็มีคู่แข่งเหมือนกัน ให้หาคำตอบเองไม่ต้องมามองคุณครู เก่งจังเลยอ่ะถูกค่ะ หนู ทำไมหนูไม่ลบจากหลักหน่วยไปหลักสิบทำไมทำตั้งแต่ อยู่ๆไปลบหลักพันเลยได้ไหมคะ ผิดหลักไหมลูก ผิดหลักถ้าเกิดมีการกระจายในผิดนั่นน่ะดีแต่ว่าข้อนี้มีการกระจายไหมคะ ไม่มี อ้าวทำไมเขียน5เลย เร็ว ทำไม่ได้อีก หลักหน่วย9ลบออกซะ0เหลือ อ้าวเขียน9ในหลัก หน่วย หลัก10 7มีอยู่7ไหน7 7แค่ไหน7แค่ไหนลบออกซะ5เหลือ2เขียน2ในหลัก10ต่อไป ในหลักร้อย มีอยู่6ลบออกซะ4 6แค่ไหน6 6แค่ไหนลบออกซะ4เหลือ2บอกแล้วไงว่าข้อนี้ถ้าน้องทำไม่ได้ก็แย่แล้วนะมันไม่มีการกระจายเลยอ่ะ ต่อไปในหลักพัน8ลบด้วย3เหลือ 5ใครตอบ5,229บ้าง รับไปเลย 1,000 คะแนน เขียนด้วยนะคะหน่วยเป็นบาทแล้วก็นิด เขียนตรงนี้ด้วยเหลือ เงิน คำว่ากี่บาทเอามาไหมคะ ไม่ต้องเอามา เอา ใส่เครื่องหมายเขียนเครื่องหมายจุลภาคซะแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น double underline ตอบตอบ เดี๋ยวคุณครู ตอบนี้จะต้องตรงกับวิธีทำนะคะลูกเดี๋ยวคุณครูขอแก้ใหม่ นิด เหลือ เงิน 5,229 บาท เวลาตอบนักเรียนต้องทวน คำถามด้วยสิ่งที่โจทย์ถาม นะคะ อ้าวเดี๋ยวคุณครูไปทางขาช่วยเดินให้คุณครูจิมมี่หน่อยว่ามีนักเรียน ทำ ถูกไหมแล้วก็ถ้าผิดผิดตรงไหนชี้แนะให้นักเรียนด้วย ตัวเองลายมือเหรอจ๊ะเนี่ย หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการน่ะหล่อยิ่งกว่าพระเอกลิเกอีก โอเคแถวนี้น่าจะผ่านไหนลูกเร็ว เร็วเลย เอาจำนวนนี้ลงมาเนี่ย เอาประโยคนี้ลงมาก่อนตอนนี้ลงมาก่อน อ้าว กลุ่มนี้ล่ะคะเรียบร้อยไหม นักเรียนดูเพื่อนซิเพื่อนของเราทำเรียบร้อยไหมคะเหลือบตามองนิดๆมีใครยังไม่ขีดเส้นใต้บ้างมีไหม ตั้งหลักตรงไหมคะตั้งหลักตรงไหม ตรง เอาละ ไปข้อที่2เลยท้าหรือยังท้าไหมท้าไปทางไหมท้าอ้าวไปข้อที่2เลยติ้งต่องเอาละ ปอ มีเงิน 34,571 บาทปาล์ม มีเงิน 9,456 บาทใครมีเงินมากกว่ากันคะเนี่ย ฮะ ใครมีเงินมากกว่ากัน ใครมีเงินมากที่สุดเอาอย่างนี้ดีกว่า ปอมีเงินมากที่สุดปาล์มมีเงินน้อยน้อยกว่าปอใช่ไหมคะทีนี้โจทย์บอกว่าถามว่าปอมีเงินมากกว่าปาล์มกี่บาท ทำยังไงอ่ะทีเนี้ย เอามาบวกเหรอ ต้องเอามา ลบกันเก่งมากค่ะ มากกว่านี่ไงมีมากกว่ากี่บาท อ่ะเขียนโจทย์ ข้อที่2อย่ามัวแต่เมาส์ ปอมีเงินเยอะจัง เขียนยังลูกเริ่มเขียนนะคะเริ่ม นักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะ มีใครลืมเตือนเพื่อนด้วย พี่อุไรวันส่งภาพน้องฝ้ายมาแล้วน่ารักมากน้องฝ้ายตั้งใจเรียนนะลูก